แม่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 
นี่ล่ะ
แตงแตง
เงินเหรอ
แตง
เงินมีนี่ล่ะ
ที่สองกี่เมตรก่อนยังกี่เมตรก่อน
แต้มน็อต
แต้มนอน
หรอ
เออแตงแกแตงแก
รอบก่อน รอบก่อน
นอบแก เสือนอบเสือ
มีคนเหรอ มีคนมาตื้อสุดเขามา
มีมี
แน่ใจ
นี่นี่
แน่ใจ
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่อยู่ตรงพี่พี่อยู่ตรงครับ รถมาคืนให้ต้นนะแม่ฮะรถมาคืนตัว
ครับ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  ครับ
เออเออเออ เดือนแน่ก็เด้อนี่ทำไมแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแง่วเหรอไอ้แง่วสองตัวเนี่ย
ตำรวจเงี้ยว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 เลย
โยกโปยอยู่แบบ
ควายเอ้ย
ตำรวจไปแจ้งแม่เด็ก
ต่อรถต่อรถไป พี่ครับผมโดนตำรวจไล่ย่ำนะครับ
เอ้ยปกสองเด้งป่ะ
ปีนี้อะไรโดนยับปะ
แม่แม่
ขี่รถเงียบครับ
เฮ้ยพี่เปิดพี่เปิดเปิด
โดนยับที่ไหน
ตีข้างโรงแรมราชพฤกษ์ครับ
เปิดแกเฮ้ย
นี่ได้แล้วบุโห
แม่แม่แม่ให้ได้
ไอ้แต่เสียง
แต่ตำรวจมาแน่ครับ ตำรวจมันเง่าครับ
โดนยับนักแหวะ
มาโดนครับ
ฮัลโหล
มันขี่รถได้แต่
เอาบอลยังก่อนวันนี้ กูข่าวเนี่ยบุพ่อเนี่ย กลัวไอ้เสียงรักฟังเลย
โอ้เก็บแกเงี้ยเก็บแก ไอ้มืด
แม่อยาก
แม่เคี้ยแกแม่ซองโคงเนี่ย
กูว่ามาแม่ตั้งเนี่ยรอรถแน่เขาได้ไหม แม่ก็คอยหน่อย
แม่ก็ไอ้คอนตาย
ว่าจะได้ไหม
แน่อีเนี่ย
ระวังนะแม่ช่วงนี้แข่แข่นักนะแม่ กูว่าแห่กระโดดยอบประลูกน้องแห่ปีแห่อะ
สายสื่อนะเนี่ย สายนะ
ไปไป
เชื่อใจมันล่อ ไปแจ้งมันเดือแซวแบตก่อน
แต่แม่ลูกน้องแห่โดนยอบอยู่ไหม กูว่าแห่หายไปรอดหนึ่งเนี่ย สั่งมาหน้าแค่ไหน
อ๋อไอ้ที่โทรแม่แฮ่เนี่ย
อืม
แน่มันตึงเหมือนรัวกับไอ้สองคนเนี่ย
เนี่ยแปลกเลย ระวังป้องเด้อระวังป้องเด้อ ระวังแฮะเนี่ยเดี๋ยวมึง
เกลียดกับแม่
เดี๋ยวเออให้ได้ครัวแม่ให้โทรบอกอยู่ครับ
เออเออไม่ให้คอยเลย
ไปยาไปยา แว่นดีได้แบบ
เออ
ขับรถมาตัว
พี่ครับเงินแก้ครับ
ตัวดูรอ
แตงอย่างไม่ดีวะ
ของมาดีครับ
โอ้เอาไปจะน้อยเอาแตงมาน้อยเดียวเหรอ อีมันกับปูตึงเลย
กี่ข้าววะ
มันมากู้มาพี่มีสองคนครับ แก้น้ำมันรถยังได้ครับ
กี่ข้าวอยู่ทีเนี่ย
โอ้ยกินแค่คนนะ
พี่ก็ดูตั๋วมาครับ
เอาไปวะ
แตงใจดีแล้วก็โอ้ เอาหน้า
เออหมดแน่เอานักๆเลย
ครับถ้าของดีเงินมันก็ได้ครับพี่
เจ้าหมูแอ้มาสั่งโครถใหม่เนี่ยถ้าแม่ไม่ได้ก็โทรบอกแอ้จะเด้อ
เอาไปส่ง
ครับปลาวะปลาวะ
เจอของเออของป้องกันเออ
ไปไม่ได้
พวกเราอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยช่วยครับ
ไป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  ไป
ไปไป
โอ้พ่อแกแห่ไป รอมีหน่อย ให้ไม่ยอกลงเสีย
ก่อน ไอ้มืดโดนยอก
หูแล้วแกเว้ย เอ๊ะ
โดน ไอ้มืดลูกไอ้เอกแน่
เออ
เออมันโดนยอก
ไอ้สองคนท่านถ้ามันเมาอีกมันต้องให้มันเลย
อืมก็ไอ้สองคนนั่นแหละแก
ต้องส่งขึ้นมาแล้ว
เออไอ้สองคนนั่นแกแป้มืดโดนยอก
เนี่ยโดนตะมาฮะ
ไอ้แม่น่ะ หมดก็แบบ หมดก็แบบ เฮ้ยเออไหนหรอ
เมายา
สยานอะไรหรอ
มียาไหม
แล้วแบบ
เอาเลยบอกวันนี้มีตังค์ไง
วัน
วันนี้เงินเยอะไง
เยอะกับจ้างเลยอ๋อแล้ว
เออยี่เหรอ
สุขอแต้มืดไปโดนย่อมเหรอ
มันแง่คนเดียวมัน
ผมขอเลิก
เออเราเลิกหนีแล้วเออ
ตำรวจตำรวจตู้สุขอบอย
หูว่ามันแมมเราหูเนาะ
นั่นแหละ
วันนี้หมอมาขาย
มีตังค์แล้วเนี่ย
เฮ้ยหมอเนี่ย หมอ ปอย
อ๋อก็ปอย
ปอย
ปอยปอยปอย
ปืนก็
มานอนน่ะ
จะโป้คือยิงกับยิง
ตังค์มาฮื้อแล้วบอกเอาจะโป้คือ
ปอยปอยควาย
กินดื่มตุ๋ยด้วย แฮนี่แย่กับว่าบ่ได้เอาบ่ได้เยอะ
คือแต่ว่า
แฮนี่อยากจะตายแห่เลย
นี่ได้หรอ
ชอบไป ชอบครับ
ว่า
ตู้แฮก็ของพ่อรวยแฮก็ของพ่อ
ถึงแน่ที่มันตลกแบบ
เออ ดูอย่าโดนตีนะว่า
มึงเขาเป็นแบ้แบบนี้
แน่มัน
มาแต่ว่าดีเออมึงกันมาแต่ว่าดี
เนี่ยให้ไปขี้แย่แน่เลยไปขี้แย่อยู่เลยล่ะ
มาแต่ว่าดีเขาเลิกก็บอก
ว่าเลิกได้เนี่ย
ไอ้ไปซื้อที่ไหนล่ะ
มึงมีแต่ว่าเอาเลิกเลย
แล้ว
ชอบซื้อที่มาตายมาเลยเลิก จะได้ไง เอ๊ยาบเดือนนี่มันเขียนไป ชอบที่หนักกับได้แบบ
มาแต่ว่าดีนะให้เลิกแล้วแบบยิ่งกว่าพยายามแข็งๆหน่อย
แง่ก็ว่าพยายามมันแห้ง
โอ้ย มาแล้วเออเดี๋ยวก็ โอ้ยมาแล้ว โอ้ย เอาแล้วจ้าเก้า โอ้ยใครที่ว่องจ้าเก้า โอ้ยไหวแล้ว โอ้ยเอ้ยเก้า โอ้ย
ไอ้หมูไอ้หมูเป็นอย่างหมู หมู หมูเป็นอย่างล่ะหมู อุ้ยตายอย่างล่ะหมู ไอ้หมู
ชอบเราทั้งหมดเลย
แล้วอีกถึงอ่ะ
เฮ้ยแม่หยอ ให้จะส่งจะขายได้แบบยาน่ะ
ผมบอกว่าจะส่งแต่อ่ะ
ได้ไหมน้อง
มันลงแดงตายนะ
หงอนล่ะ
เอออีโยกอีแย่เนี่ยอย่าไปกิน
ทิ้งก็เลิกเหีย
เออ
เลิกแล้วค่ะอ่ะเอาผมบอกกันเด้อไปไปไปช่วยงานศพมันตัว
เออ
เออ
แล้วก็
ไอ้ไปเอ
เออ
กินข้าวต้ม
เออ
เออ
มาดีมาดี
เออไปกินข้าวต้ม
เอ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
อเออ ดีโอ้โหเป็นไรห้องน่ะ
สบายดีขี้นอก
เอ๊ะ
เฮียแกย้อนมาดิว
นี่กันอะไรยังไง
อ๋อแฮเอา
มุดหินแล้วไง
จริงอ๋อ
โอ้
แม่ก็ยังมาโทรให้ก่อน
หากินลูกบ้านมาละ ได้ก่อน
เออมันเป็นหยอ
ได้คิงเลยยังกันเนี่ย
แฮแกก็ลองมาแก
เอ๊ะ
เออ
ได้เงินดีเนาะ
ดีแก
เอาสาวดอยเลยแก
มองหน่อยช่วงนี้
แง่ ไปแม่น่ะ
ไปแม่หมอ
โอ้โอ้ขี่รถเอาเบื่อละ
เออแม่ดอย
สวัสดีพี่
ได้กันเหรอมาแข่งกะ
เออ
อืมไม่ไปแข่งรถไหน
อ๋อ
เอ๊ะ
อืม
เออ
โอ้กินมาเยอะละเอาไหวได้นะ
อ๋อเนี่ยได้กินเยอะแกเนาะมาเดียว
ซอเนี่ยกันผมเนี่ยกันเนี่ยเนี่ยไงก่อสร้างเนี่ยไง
เงินดีไหม
ดีเหมือนกันนะ
เลิกกันเนาะนี่นะ
เลิกแล้วลงยงยงแย่น่ะ
โอ้
แล้วเปิดฮีนอไปดีรอบไปเดียวเนี่ยช่วงนี้เป็นไร
โอ้คือสวรรค์ละแก
แม่มันเนาะ
เอ๊ะ
หูเดิมแม่มันอะ
แม่มันเป็นแรงเข้าใจอ่ะ
หน่อยแกแล้วพี่เนาะทำงานเหรอ
โอ้ฮะ
พี่ทำงานเหรอ
คุณหินน่ะ
ไอ้ยอคุณหิน
โอ้ได้เงินเดือนเท่าไหร่น่ะ
ถึงเดือนกับหมื่นสองหมื่นได้กะ
นี่เงินดีแน่
แล้วพี่เหรอ
คุณหินปูนคุณหินปูน
แอ้ ขายกันล่อม
โอ้ใครก็ล้อม
รถ โฟวินซีคนซีมอเลยไอ้เป็นคอนเทนเนอร์
ไอ้ขึ้นไปแข่งตำบลมั้งแก
ฮะ
ขึ้นมาแข่งกับเราตำบลมั้งแก
ไอ้ไข่ส่งต่างประเทศแกตำบลได้มาขายแล้วมาเดียว
ไม่ไปฮะน่ะ
<laughs> มา
เป็นนายกน่ะ
โอ้
ยกอย่างพี่
ยกกับโบก
ยา
<laughs> ได้เลย
ไล่ไล่
เออเออเลิกอะไรกันดี สุดยอด
นี่ขี้อย่าไปไหนแฮม
ไม่อยากไปซ้อเออนะกินตีนสักหน่อยนะ
ไอ้ ไอ้ยา
เดี๋ยวผมผมไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวเพื่อนผมห้องบุญ
เออแก
ครับ
กับแม่กำเดียวแต่
เออเดี๋ยวพี่ไปก่อน
กินสักบึกกูแกเอาสักบึกสักโอ้
เป็นยังไงได้กินมาแล้วนะพี่
กินไปเยอะค้นคอ
เดี๋ยวผมไปก่อน
ครับครับ โชคดีโชคดี
เออโชคดีโชคดีโชคดี
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว
ของไป
หัวใจสั่นระรัว
พ่อปะโก้มา
ฉันกลัวอะไร
เอามาโก้มาโก้ สองโก้
ถ้าแล้วจริง
ตอนนี้กินข้าวมันอยู่ ครับ
หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย
มาดังว่ะ
ให้ยอมจำนน พายุ
ไปไหนโอ้
ทางโถ
โอ้ยโอ้ย
มอยู่ในใจ
รอก่อน ไป
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
โอ้ยรอตัว
แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
ไปไหนพวกเรามาไหนเนี่ยโอ้ย โอ้ย
มองไปไม่มีหนทา
โอ้ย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 ตัวเองครับ
งชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม
รออะไรเหี้ย ตัวเองครับ โอ้ย โอ้ย ไป
หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร
ไปไหนพวกเรามา
ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ ทางโถ